สวัสดีครับ ท่านผู้ชมชาวครีเอเตอร์ ชาว เฟซบุ๊ก ชาวเลียว ชาวยูทูบเบอร์ครับ วันนี้ พบเจอกันช่วงเช้าวันเสาร์ ที่ เก้า มีนาคม พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กับ ปลาร้าแซ่บปากแดง กับกาแฟสะเดิด สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับดำเนินรายการโดยพี่ธนินบ้านกกแค เช่นเคยนะครับพี่น้อง วันนี้อากาศ ครึ้มๆนะครับเหมือนฝนจะตก ยังไงก็เป็นช่วงพายุเข้านะครับแปดถึงสิบเอ็ดนะครับตก แน่นอนครับ ระวัง สิ่งของที่พี่น้อง ฟืนไฟนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับเจอน้ำไม่ค่อยได้นะไฟไม่ไฟไม่ค่อยถูกกับน้ำนะครับพี่น้อง ครับ คงเป็นวันหยุดพักผ่อนหลายๆท่านก็พักผ่อนให้มี ความสุขนะครับสำหรับวันนี้ เช้ามาก็จวดก่อนครับกาแฟสะเดิด ทักทายกัน วันนี้มาในแนวอารมณ์ศิลปินที่หนึ่งนะครับ มี กีตาร์ เป็น เพื่อนคู่ใจนะครับ ใครมาโอ้ยขาไม่ครับข้างหลังนะครับพี่น้องตกใจนะครับว่า ก็ มี แคนเล็กๆนะครับไอ้มนเคนบ่แมนครับ <laughs> นี่ ดอกแค ที่ไอ้บอกแคนะครับกับพี่น้อง วันนี้ใส่ หมวกควบคุม กลัวฝนตก หรือไงก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> มันเป็น สร้างสีสันนะคอนเทนต์โอ้โห หัวร้านเลยนะครับเป็น เอ่อ คอนเทนต์ของเล็กๆน้อยๆนะครับที่ส่งมอบให้พี่น้อง ก็คงจะเป็นการรายงานข่าว เช่นเคยนะครับเกี่ยวกับ คณะ หมอลำ ที่เป็นไอดอลของผมนะครับคือสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ จะเล่าเรื่อง โอ้เมื่อคืนนี้ครับพี่น้อง เล่นที่ไหนคนก็แน่นที่นั่นนะ ขออนุญาตเร็วๆนะครับพี่น้อง กิน น้ำไปด้วยคุยไปด้วยนะครับเปิดบรรยากาศ ที่ จัดเองกันเองนะครับ เมื่อคืนนี้ครับ วันที่แปดครับเล่นที่ยโสธร วันนี้ก็ยังอยู่ที่ยโสธรนะครับพี่น้องโอ้โหที่ยโสธรเมื่อคืนนี้คนก็ แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเขาแน่นหนาหนาแน่นจริงๆนะครับอันเนี้ยเช่นเคยนะครับ วันที่เก้าวันนี้ก็ยังอยู่ที่ยโสธรนะครับ วันที่สิบนะครับเข้าไปที่ เจอกันที่ขอนแก่นขอนแก่นนะครับพี่น้องขอนแก่นอำเภอเมียงนะครับพี่น้องเด้อตำบลศิลา วันที่สิบเอ็ดครับ ไปเจอกันที่อำเภอนาแกนะครับจังหวัดนครพนมนะครับพี่น้อง ติดตามไปด้วยวันที่สิบสองครับพี่น้องอำเภอประจักษ์ศิลปาคมอุดรอุดรเอาฝากอีกถึงวันที่สิบสามก็แล้วกัน สิบสามนี่อยู่อำเภอกุมภวาปีเด้อพี่น้องเด้ออุดรนะครับไปแฟนๆ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ ไปให้กำลังใจกันนะครับที่ อุดรขอนแก่นยโสธร สาวยโสธรใจหอมหอนคิดฮอด นะครับ <laughs> คุยหยอกล้อกันนะครับก็ ผ่านพ้นไปนะครับสำหรับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่โหกระแสมาแรงก็คือ คำหมอดไอ้คำหมอดไอ้คำหมอดนะครับโอ้มาแรงครับตอนนี้กระแสในการตอบรับนะครับ มาลัย เป็นกำลังใจให้ศิลปินทุ่มทุนเหมือนกันนะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับ ไอ้คำหมอด ไอ้มอดนะครับไม่ใช่มอดนะครับเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะครับ ก็ ยังไงครับคนเรา ล้มได้ก็ลุกได้นะครับ ดังได้ก็ดับได้เช่นกันนะครับพี่น้อง ยังไงก็ให้การตอบรับสนับสนุนกันนะครับให้กำลังใจกันนะครับสำหรับ ศิลปินหลายๆท่านนะครับหรือว่า หลายๆท่านที่เจออุปสรรคทาง เรื่อง อย่างว่าครับการเงินการทำมันมีขึ้นมีลงนะครับรวยได้ก็จนได้นะครับ ก็ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับตามด้วย จะผ่านพ้นไปนะครับสำหรับมา สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง ทีนี้ก็ มาติดตามพยากรณ์อากาศนะครับว่า เป็นยังไง ถึงไหนแล้วนะครับก็คือพยา พายุนะครับเข้านะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ จนถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับแปดถึงสิบเอ็ดนะครับพี่น้อง คือตกแน่นอนครับทราบข่าวว่าเมื่อวานก็ตกหลายจังหวัดนะครับก็พายุ ร้อนวันนี้ก็จะเพิ่มความรุนแรงขึ้นไปนะครับเพราะ ตกแน่นอนนะครับ รับรองไม่ ผิดหวังนะครับใครที่ถามหาฝนนะครับอากาศมันร้อน ร้อนมากก็ปรับอุณหภูมิด้วยธรรมชาตินะครับ พัดความเย็นเข้ามาแต่พายุส่วนร้อนนี่คือจะเป็นพายุที่ลมแรงนะครับพี่น้องก็ฝากเตือนภัยสำหรับพี่น้อง นะครับ เรื่อง เข้าไปหลบใต้ร่มไม้ต้นไม้ใหญ่นะครับ มีสิทธิ์โค่นล้มได้นะครับพี่น้องก็ระวัง นะครับความปลอดภัยในด้าน ต้นไม้ใหญ่โค่นล้มนะครับกิ่งไม้หักคือบางทีพายุลมแรงนะครับต้านทาน ความลมเร็วแรงไม่ได้นะครับสามารถหักโค่นลงมาที่ไปหลบ พักอาศัยนะครับก็ ฝากความห่วงใยไปถึงพี่น้องทุกท่านนะครับ สุขภาพ เรื่องความปลอดภัยนะครับ ก็ได้แค่ตอกย้ำนะครับว่า เป็น ฝนมาแน่นะครับคือพายุเข้าครับนี่ ด้วยความห่วงใย take care ดอกแคร์ไปเลย <laughs> นะครับหยอกล้อหัวกันครับพี่น้องก็เช้ามาทุกเช้านะครับก็จะได้พบกับ กับผมเองนะครับ ธานินกาแฟสะเดิดนะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับช่วงทิ้งท้ายในแต่ละคลิปนะครับก็จะฝากพี่น้องเรื่องปลาร้าแซ่บปากแดงแล้วก็กาแฟสะเดิด หนึ่งกล่องมีอยู่สิบห้าซองสมุนไพร ยี่สิบเก้าชนิดนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่ศูนย์ แปด หก ห้า แปด แปด สี่ เก้า สอง แปดนะครับเบอร์กับผมเองนะครับรับเองนะครับ ส่งเองนะครับได้แน่นอนครับของ ติดต่อสอบถามมานะครับเรื่องราคาคุยกันหลังไมค์นะครับ ติดต่อมาได้นะครับส่งฟรีทั่วประเทศนะครับสำหรับกาแฟสะเดิดหรือว่าปลาร้าแซ่บปากแดงนะครับ กำลังมาแรงความอร่อย อยากรู้ต้องลองนะครับมา ทุกคนก็ต้องบอกว่า ต้องลองดูนะครับพี่น้องโอ้ย ครับถึงท้ายพี่น้องก็ฝากด้วยนะครับช่องธานินกาแฟสะเดิด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับให้เป็นกำลังแรงใจ ช่อง YouTube ช่องน้อยๆนะครับพี่น้องหักหน่อยๆแต่ว่าหักดนๆเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีครับ สวัสดีครับ